29 กรกฎาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สำหรับทุเรียนลูกนี้เป็นลูกโบ้เข้นะครับ อยู่ในต้นของเราซึ่งมีอายุก็เข้าปีที่ 7 นะครับ ทั้งต้นนั้นมีลูกอยู่ 4 ลูก และลูกนี้เป็นลูกที่โบ้เข้ที่สุด หนักที่สุดนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้เขาหล่นลงมา ความหมายก็คือว่าเขาสุกคาต้นแล้วก็หล่นลงมาเรียบร้อย เรามาเช็คดูแล้วกลิ่นเขาจะมีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ เอาไปชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ได้ 6.1 กิโลกรัมนะครับ สำหรับทุเรียนลูกโบ้เข้นี้เราตั้งใจที่จะเก็บไว้เพื่อที่จะศึกษาว่าเขาจะมีเนื้อทั้งหมดในลูกนี้กี่พู และน้ำหนักเขาจะได้เท่าไหร่ ขณะนี้น้ำหนักเราได้แล้ว 6.1 กิโล แต่ว่าเนื้อที่อยู่ในพูนี้เขาจะมีทั้งหมดกี่พูนั้น เดี๋ยวเราจะบ่มต่อไปประมาณสัก 2-3 คืนนะครับ ในช่วงที่เราทำการบ่มนี้นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเราดำเนินการตัดขั้วนะครับเนี่ยขั้วเมื่อเดิมนั้นเขาจะยาวเท่านี้ เราตัดตรงนี้ออกไปนะครับ เหลือสั้นลง สาเหตุที่เราตัดขั้วให้สั้นลงก็เป็นเพราะว่าเราเจตนาที่จะให้น้ำของเขาระเหยออกมาเร็ว แล้วก็จะทำให้อัตราการสุกของเขานั้นเร็วขึ้น ในวันพรุ่งนี้เราก็จะเฉือนตรงนี้ออกอีกบางๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคอยชมว่ากรณีที่ทุเรียนเขาเป็นลูกโบ้เข้นี้ เนื้อจะมีทั้งหมดกี่พู รสชาติจะเป็นอย่างไร แล้วก็ พูใดบ้างที่เขาจะไม่เป็นเนื้อไม่มีเนื้อนะครับ ส่วนอีก 3 ลูกนะครับที่อยู่บนต้นนั้นยังไม่ร่วงไม่หล่น เนื่องจากว่าในจำนวน 4 ลูกนี้อายุไม่เท่ากัน ลูกนี้อายุมากกว่าเขา ลูกต่อมาก็ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่ เราเก็บทุเรียนไว้ในจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับว่าการที่ทุเรียนเขาออกดอกล่าช้า การสุกเขาก็สุกล่าช้า คือแทนที่เขาจะออกดอกประมาณเดือนธันวาคม ต้นนี้น่าจะออกดอกประมาณเดือนมกราหรือต้นกุมภาประมาณนั้น เขาจึงมาสุกเอาในช่วงนี้ และเราก็ไม่ทราบได้เลยว่าอายุของลูกลูกนี้อายุกี่วัน เนื่องจากว่าในวันที่ดอกบานนั้น เราไม่ได้จดบันทึกไว้ ก็เลย <coughs> ปล่อยให้เขาเจริญพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ 6.1 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่า เป็นลูกที่น้ำหนักมากที่สุดของสวนเราปีนี้ ประการต่อมาที่เราอยากทราบก็คือ ในกรณีที่ทุเรียนของเราปล่อยให้มาสุกในเดือนกรกฎาคมนี่ปลายเดือนกรกฎาคมแบบนี้วันที่ 29 เนี่ยรสชาติเขาจะโอเคหรือไม่ ทั้งนี้เนื่องจากว่าเขามาสุกในช่วงที่ฝนตกทุกวันทุกวันบึงกาฬนี่ฝนตกมาตั้งแต่เดือน กุมภาตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎานะครับ โอกาสที่ฝนตกบ่อยๆ แสงแดดน้อยนี่อัตราการสุกของเขาก็จะช้าลง แล้วเนื้อเขาจะเป็นอย่างไร โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ